ผมขอให้คุณดักดานอยู่ที่นี่ ไม่ได้ไปผุดไม่ได้ไปเกิด ขอให้ติดอยู่ในนรกที่มืดมิดแห่งนี้ เพราะผมจะปิดที่นี่ ให้มันมืดมิดสำหรับคุณคนเดียว ใช่ คุณคนเดียว
คุณน้อยครับ คุณน้อยจะให้ผมไปทำอะไร อ๋อ จะให้ผมไปรับคุณน้อยตามที่สัญญาไว้ ผมคิดมาก ผมขอโทษ ผมจะไปเดี๋ยวนี้ คุณน้อยครับ คุณน้อยอยู่ที่ไหนครับ ผมมาตามสัญญาแล้วนะครับ คุณน้อยครับ คุณน้อยครับ
คุณหลวง
คุณน้อย
คุณหลวง
น้อย คุณน้อยไม่กลัวผมแล้วใช่ไหม
จำได้ไหม ว่าใครคนนี้
นัด ไอ้นัด นัด ไอ้นัด นัท ได้ยินหรือเปล่านัท นัท ไอ้นัท ยืนทำอะไรเงียบคนเดียววะ แล้วคุณน้อยอะ ทำอะไรแกหรือเปล่า นัท ไม่จริงอะ ไม่จริง
ลานะ
นัท คุณประยง ประยง คุณประยง คุณน้อยพามนัสไปแล้วใช่ไหม พาไปแล้วใช่ไหม คุณเป็นคนสั่ง คุณใจร้ายมากนะ
อีฉันไม่ได้สั่ง แต่อีฉันห้ามแล้ว
ผมไม่เชื่ออย่ามาโกหกคุณอะไรเป็นคนสั่ง คุณน้อยเธอไม่ทำหรอก เธอเป็นคนใจดี ไม่เหมือนกับคุณ
อีฉันบอกแล้วไงคะว่าอีฉันไม่ได้ทำ
อย่าโกหกผมไม่เชื่อ ใจคอโหดเหี้ยมนักนะ ผมขอให้คุณ ดักดานอยู่ที่นี่ ไม่ได้ไปผุดไม่ได้ไปเกิด ขอให้ติดอยู่ในนรกที่มืดมิดแห่งนี้ เพราะผมจะปิดที่นี่ ให้มันมืดมิดสำหรับคุณคนเดียว ใช่ คุณคนเดียว
ภาพเก่ายังฝังในใจของฉัน ยังคงเป็นเหมือนวันนั้น แม้การเวลาจะผ่านเนิ่นนาน